คำศัพท์ง่ายๆนะครับ ศัพท์ประกันง่ายๆ by ตีเล็กประกันภัยนะครับ คำว่ากรมธรรม์ประกันภัยนะครับ ก็คือเอกสารที่ได้รับการรับรองจากผู้รับประกันภัยนะครับ วงเล็บบริษัทประกันนะครับ ที่ระบุรายละเอียดความคุ้มครองที่ผู้เอาประกันภัยจะได้รับนะครับ ผู้เอาประกันนะครับ ก็คือผู้ซื้อและผู้ถือครองกรมธรรม์ประกันภัยนะครับ สังเกตได้จากช่องด้านบนของกรมธรรม์นะครับ ผมแนบรูปให้ดูนะครับ คำว่าเคลมนะครับ การเรียกร้องค่าเสียหายตามความคุ้มครองที่ประกันกำหนดนะครับ ทุนประกันภัยนะครับ ก็คือจำนวนเงินที่เราสามารถเรียกร้องนะครับกับบริษัทประกันนะครับ หากเกิดความเสียหายขึ้นโดยจะเรียกร้องได้ตามวงเงินที่บริษัทประกันกำหนดนะครับ เบี้ยประกันภัยนะครับ ก็คือเงินที่เราต้องจ่ายให้กับบริษัทประกันภัยเพื่อแลกกับความคุ้มครองที่เราจะได้รับนะครับ คำศัพท์ง่ายๆประกันภัยนะครับ บายตีเล็กนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะครับ
Wow.